ไปกันที่ทวีปยุโรปนะคะที่เวลานี้ค่ะอากาศแปรปรวนในหลายพื้นที่นะคะเริ่มต้นไปกันที่โปรตุเกสก่อนค่ะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะที่ตอนนี้พากันไปที่ชายหาดที่จุดอาบแดดอยู่ที่เมืองโอวาของโปรตุเกสนะคะเนื่องจากว่าสภาพอากาศเนี่ยเปลี่ยนแปลงรุนแรงตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่านี่คือภาพท้องฟ้าที่มืดลงในขณะที่มีเมฆก้อนใหญ่ราวกับคลื่นสึนามิปกคลุมแล้วลมก็แรงขึ้นด้วยนะคะเกิดขึ้นในหลายจุดตลอดแนวชายฝั่งโปรตุเกสค่ะ ส่วนที่สเปนค่ะมีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสองรายจากเหตุไฟป่าที่แคว้นคาตาลันนะคะซึ่งสามารถควบคุมเพลิงได้เป็นส่วนใหญ่แล้วแต่ว่าก็ยังมีลมแรงแล้วก็มีพายุฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นโดยไฟป่าในเตเรเฟตาได้ลุกลามไปยังพื้นที่เกษตรกรรมทำลายฟาร์มหลายแห่งแล้วก็กระทบพื้นที่ยาวประมาณสี่สิบกิโลเมตรค่ะ ส่วนที่กรีซค่ะนักดับเพลิงประมาณหกสิบห้านายแล้วก็มีเครื่องบินเก้าลำค่ะถูกส่งไปดับไฟป่าที่หมู่บ้านริมทะเลวูวูรูแล้วก็มีคำแนะนำให้ประชาชนอพยพด้วย ในขณะที่ตุรกีค่ะมีภาพทางอากาศนะคะที่ถ่ายให้เห็นภาพไฟป่าในเขตเชสมีที่เมืองอิชเมีย ไฟเนี่ยลุกลามไปทั่วพื้นที่ที่อยู่อาศัย แล้วก็ที่เยอรมนีค่ะอยู่ในช่วงที่มีสภาพอากาศร้อนจัดนะคะอุณหภูมิแตะสามสิบห้าองศาปรากฏว่าเยอรมนีเจอกับพายุลูกเห็บแบบไม่คาดฝันค่ะตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ